สวีดัสสวัสดีครับ วันนี้เราก็ตื่นแต่เช้าเลยวันนี้ ว้า มาทำบุญกันครับวันนี้ ไม่รู้ว่าบ่อดินไปเอาตรงไหนเนาะ วันนี้เอารถตัวแม่มาใส่ดิน แล้วก็ตัวลูกจะไปใส่หินนะครับ สามสี่ เอาตัวแม่มาใส่ดินก่อน น่าจะตรงนี้มั้ง ทางเข้าทางออกอยู่ตรงนี้แหละ โอ้ นี่ใช่เลย รอยรถหกล้อ ขากลับเราจะมาได้ไหมเนี่ย ได้ก็ต้องได้เนาะครับ อยู่ที่ใจครับ ห้ามเหยียบขี้ตมนะ เหยียบขี้ตมแล้ว ล้อหลัง นี่ก็ทางที่รถแมคโครจมตอนที่เขามาเอาตอนนั้นครับ ทางก็จะอาจจะแคบๆ นะครับ ถ้าเป็นหกล้อสวนก็จะยากหน่อย มีแต่หกล้อวิ่งครับ เราเอา 10 ล้อวิ่งครับ ไม่รู้ว่าคนขับรถตัก เอ้ย คนขับแมคโครตื่นยัง ตอนนี้ก็ 7 โมงแล้วนะครับ แต่ก็บรรยากาศนะครับ ให้ครับวันนี้ บรรยากาศเต็มใจครับ นี่ก็ขอบคุณเสี่ยแปดครับ บริจาคดินเนี่ยครับ แล้วก็ไปเอา อู้ แมคโครทำงานแล้ว แมคโครทำงานแล้ว ได้ลูกรังไหม นี่ก็แมคโครกำลังขุด โอ้ รถเสี่ยแปด โอ้ นี่ไง แมคโครกำลังขุดขี้เขี่ย ขี้เขี่ยอยู่ โอ้ สันนี่ ตัวใหญ่ครับ แล้วเราจะไปตรงไหนเนี่ย จอดตรงนี้ละมั้ง ให้แมคโครโยนใส่เลยเนาะ น่าจะเอาหัวมานี่แล้วก็ถอย อึ๊บ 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 เดี๋ยวเราไป ได้กี่ตัก อู้ ทางหกล้อเขาวิ่งนะนี่ เราเอา 10 ล้อมาวิ่ง โอ้โห จะไปได้ไหมน้อ ตีวง ต้องเดหัวไปนี่ก่อนดีกว่า แล้วค่อยถอย
車が動きます。ご注意ください。バックします。ご注意ください。バック。
แมคโครทำที่ให้เรา จะถอยได้ไหม ยุบเด้ ดินยุบไหม โอ้โห สวยงาม ใส่สัก 20 ตัก ไหวไหม 20 ตัก เนี่ยครับ เสี่ยแปด โอ้ มึงวางอะไรแรงแท้หยอง ดินสวยอะ ไปบริจาคน้องครับ ข้างล่าง ปูทาง อ๋อ พอดีวันนั้นผม ได้ ได้ อู้ หยอง หยอง ข้างหน้าหน่อย เออ ดันไปอีก ใส่ดิน เอาไปดำ อู้ กี่ตักเนี่ย 20 ตักยัง มึงจะใส่เต็มกล่องเลยเหรอ เออ สุดยอดเลย จะออกได้ไหมเนี่ย จอน ดูมันใส่ให้เต็มที่เลยอะ มึงจะกดทำไม จะกดให้ดินแน่นทำไม กี่ตัก ฮะ 9 ตัก ป๊าด 9 ตักเท่ากับ 20 ตักไอ้พวกนั้นเลยมั้ง ใส่อีกตักหนึ่งให้เป็น 10 ตัก มีการขอแถมอีก เดี๋ยวไปต่อลูกที่บ้าน อ๋อ ฮะ ไม่รู้เลยเนี่ย คิดว่าจะออกได้ไหม 10 ตักครับ 10 ตัก ทางมันเป็นทางเล็กเนาะ ก็อย่างว่านะครับ สายบุญ แต่ถ้าเป็นลูกรังผมจะอัด ผมไม่กลัวอะไรหรอก เนี่ย กลัวโค้งตรงเนี้ย แล้วมันมีแต่ทางหกล้อวิ่งด้วยอะ เอ้ย ตายแล้ว โหล เออ ว่า เออ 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 เดี๋ยวแค่นี้ก่อน กูตักดินอยู่ โอ้ ผ่านครับ ผ่านเรียบร้อย ผ่านเรียบร้อย ไปแล้วครับ เดี๋ยวไปรับลูก แล้วเตรียมไปเอาหินกันต่อ แม่ก็ได้ดินแล้ว แม่ได้ดินแล้วไปรับลูกที่บ้าน นี่ 10 ตัก 10 ตัก ตัวซันนี่นะครับ 210 นะครับ ไม่รู้ว่าเยอะหรือน้อยนะครับ สายบุญครับ โอเคครับ ได้เยอะได้น้อยก็ไม่เป็นไรครับ ผสมผสานกันไป นะครับ ก็เราไปทำบุญเนาะ ได้น้อยได้มาก ไอ้ที่ขึ้นไม่ค่อยเท่าไหร่ ไม่รู้ว่าที่ลงจะเป็นยังไงนะครับ ก็ต้องรอติดตามชมตอนต่อไปแล้วกันนะ โอเคครับ เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบาย สวัสดีครับ